สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้มาอยู่กับ MNB Bunny เราก็มาเล่น LINE Play กันอีกรอบ ถ้าสังเกตตรงเงินหรือเพชรของบันนี่ก็มีจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด วันนี้เราก็จะทำงานมาซื้อสัตว์เลี้ยงกัน เฮ้ย คลิกสิ มัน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 นี่มีมีสัตว์น้อยออกมา เราจะเอาหมาเอ้ยเราจะเอาแมว <laughs> มันน่ารักจังเลย เฮ้ยทำอะไรผิดอะเฮ้ย กลายเป็นสัตว์เลี้ยงดื้อๆ ทำลายบ้านเมือง มันมีไหมพรมให้น้องแมวแล้วน้องหมามันชอบเล่นไหมพรมด้วยเธอดูสิ อืม อ่านหนังสือเก่ง แม่ตัวน่ารัก เอ๊ะเอ๊ะก็ได้เวลา สัตว์เลี้ยงได้อะไรไม่ได้ว่าสัตว์เลี้ยงน้อยแล้วอ๋อ จะพบได้ เอ๊ะเราจะไปซื้ออะไรกันดีวันนี้ สองหมื่นห้าไม่ถึงจะเอาเอานี้ เอาแมวน้อยดำน้ำ เออไม่กล้ากดซื้อเสียดายเงิน หนังสือสัตว์เลี้ยง อันเนี้ยแคทอีกแล้ว เราจะทำการซื้อน้องแมวเหมียวน้อย แมวเหมียวน้อยตัวนี้เราทำการซื้อกดซื้อ ใช้เจมหนึ่งหมื่นเม็ดหรือไม่ใช้เลย ติดตั้งก่อน เราได้แมวตัวน้อยมาแล้วเหลือเพชรน้อยนิด จึ๊บ ตอนนี้เรามีแมวอยู่ในห้องเราแล้ว โอ้แมวน้อย เราต้องหาที่วางแมวก่อน ตรงไหนคือที่วางแมวในตำนานเรา แมวเรา อืม เหยียบได้ไหมได้ เหยียบไปเลย แมวเราอยู่นี่ นี่ ตรงนี้เลย อยู่หน้าบ้านเลย ทำเลไม่ดีไม่เอา อยู่ใกล้ๆเตียง ดีแล้วดีแล้วตรงนี้แหละ โอเค บันทึก บันทึกทับอันนี้แล้วกัน โหลดสิ โหลด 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 เย้ เมื่อแตะไอคอนเรียกสัตว์เลี้ยงจะมาหาที่ห้องของฉัน ทำ quest ก่อน เย้ เรารดน้ำต้นไม้อย่าเพิ่งแคร์สัตว์เลี้ยง กินข้าวก่อนเราหิว นี่ ตอนนี้เรียกสัตว์เลี้ยงแล้ว เย้ แชร์เลย เราก็อ่านรายละเอียดกัน คาแคลอีโคคืออะไรวะ แคท เป็นพันธุ์แมว เมื่อเวลาผ่านไปสักระยะหนึ่งคุณจะสามารถเล่นกับสัตว์เลี้ยงได้อีกครั้ง เมื่อลูบหัวสัตว์เลี้ยงตัวน้อยเพื่อเพิ่มความสนิทกัน เมื่อมีความสนิทสนมถึงระดับสูงสุดสัตว์เลี้ยงก็จะอยู่กับคุณตลอดไป เย้ สัตว์แมวน้อยเราน่ารัก ลูบหัวหน่อยลูบหัวหน่อยแมวเหนียว เย้เย้กระต่ายลูบหัวแมว น่ารัก ตอนนี้เราก็ทำ quest ไปเป็นที่หนึ่งอันหนึ่งเท่านั้นเอง แมวเหมียวน้อยอย่าเพิ่งไปนะ อยู่กับเราก่อน เหมียวเหมียวเหมียวปลากระป๋องของเหมียวเอง ทำไมมันดูอ้วนๆ เราสามสี เรามีสามสี สีน้ำตาลอ่อน น้ำตาลเข้ม แล้วก็ขาวเนื้อ นี่นี่เออเออแมวหาย เรียกทันทีฟรี เรียกเลย มามาเหมียวน้อย ลูบหัวหน่อย อิง จึงจึง เดี๋ยวค่อยซื้อหมา แมวเหมียวน่ารัก เรามาดูที่หนังสือสัตว์เลี้ยงกันบ้าง ตอนนี้เรามีแมวตัวนี้แล้ว ต้อง ต้องอีกตั้งหลายครั้งแม่เธอ เขียนโน้ตหน่อย เหมียวน้อยน่ารัก <laughs> เหมียวน้อย น่ารัก กดใจให้หน่อย <laughs> กดใจให้อวตารเราไม่ไม่ถึง ให้เหมียวหน่อย เย่ เหมียวน้อยน่ารักกดใจ สถานะตอนนี้นางไปวิ่งเล่นกันอยู่เจอกันครั้งแรกเมื่อวันนี้ ของขวัญไม่รู้นะคะ อันนี้คืออะไร Gift Collection คุณจะได้ของขวัญพิเศษ เมื่อสนิทสนมจนกลายสัตว์เลี้ยงของคุณตกลง เราไม่มีค่ะ เพราะเราเพิ่งซื้ออะค่ะ Pet Box Pet Book ทำไมเป็นบล็อก บล็อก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  เราจะเรียกมันได้อีกสองชั่วโมงห้าสิบเจ็ดนาทีนะคะ จังหวะนี้เงินเหลือค่อนข้างน้อยค่ะ ก็ ยังไงก็เรามาเจอน้องเหมียววันนี้แล้ว ใครอยากมาบ้านบันนี่มาลูบหัวเหมียวน้อยของบันนี่ก็ได้นะ เย่เย่อีกสองชั่วโมงเออเหมียวน้อยครั้งนี้จะมาอีกในอีกสองชั่วโมงห้าสิบเจ็ดนาที โอเคค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ชอบก็กดไลค์และ subscribe ให้ด้วยนะ